ชยันตุภวังสัพพสัตตูวินาศสันติ ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ศาสตร์ที่ใช้ได้จริง ของพระเจ้าตาก
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ ในฮวงจุ้ยออนไลน์กับเคล็ดลับดีๆในช่วง โต๊ะทำงานที่ดีครับ หลายๆคนมองหาประเด็นวิธีการแก้ หลักง่ายๆของฮวงจุ้ยเข้าไปปรับแก้สถานที่ทำงาน เพื่อให้เกิดพลังอำนาจ โต๊ะทำงานเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านควรอย่ามองข้ามเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งง่ายๆเลยตำแหน่งผู้บริหารจะต้องทะแยงจากประตูไปมุมซ้ายหรือขวาก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดบริเวณของโต๊ะเรามาชมภาพพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เป็นโต๊ะณที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ธวัฒน์ได้พาไป ประเทศจีนครับ อาจารย์เริ่มดูจากหน้าประตูเลยว่าเอ๊ะทำไม ผู้บริหารมีปัญหา ลูกน้องบริวารไม่ค่อยเชื่อฟังระบบการเงินไม่ค่อยดี วิธีการวัดเนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องวัดจาก center ของอาคารเลย นะฮะที่นี่เป็นคอนโดมิเนียมเพราะจีนจริงๆจะเป็นอาคารเป็นสำนักงานที่เป็นบ้านส่วนตัวหายากมาก ใครมีลักษณะใกล้เคียงกันก็จดจำเอาไว้แล้วก็เอาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปปรับแก้ครับ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเรารู้ว่าตำแหน่งของโต๊ะทำงานเสีย ก็คือ 1เวลาเปิดประตูเข้าไปปั๊บท่านวางแบบไร้อำนาจก็คือมันเละเทะไปหมดคือพอเปิดเข้าไปปุ๊บนี่ดูนี่เป็นประธานบริษัทนะครับพอเปิดเข้าไปปุ๊บซ้ายก็เดินออกได้ขวาก็เดินออกได้แต่ถ้าเดินแบบนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้ประตูต้องตรงเดินเข้าไปแต่นี่ประตูอยู่ด้านข้าง ผิดครับ ประตู กับลักษณะโต๊ะทำงานต้องทะแยงกันโดยสิ้นเชิง แล้วทำอย่างไรก็คือกระตุ้นด้วยพรมการจัดวางแบบนี้เห็นไหมฮะ ท่านจดจำเอาไว้เขามีของที่มีอยู่แล้วนะแล้วทำเป็นบริษัทต่างประเทศด้วยซึ่งร่วมทุนระหว่างจีนกับฮ่องกงผมก็เลยใช้ธงชาติจีนกับฮ่องกงไปผสมผสานแล้วก็วางวัตถุชิ้นหนึ่งเพื่อไปกระตุ้นพลังอำนาจ นะฮะแล้วก็วางพรมสีเขียว เห็นไหมฮะนี่เป็นลักษณะของการจัดวางที่ดี นะครับไม่ควร โดยเฉพาะผู้บริหารจะจัดวางอะไรที่มันรกลุงลัง ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของงานถ้าเกี่ยวกับเอกสารท่านก็ควร วางไว้ ซ้ายมือ จำไว้อย่างนะครับเอกสารควรวางซ้ายมือเพราะเวลาเลขาเดินเข้ามาเสร็จก็จะจัดวางไว้ทาง ซ้ายมือ นะฮะ นี่ครับสวยๆง่ายๆสบายๆแบบนี้อย่าวางของให้รกรุงรัง จนเจ้าของเอ่ยปากเลยว่าโอ้สวยจริงๆ โต๊ะก็โต๊ะเดิมตำแหน่งแค่มูฟใหม่ นะฮะแล้วสิ่งที่สำคัญนะฮะผมจัดวางระฆังทองเหลืองเอาไว้มุมโต๊ะด้านขวา เพื่อส่งเสริม ชื่อเสียงครับ แค่นี้ครับ เป็นเคล็ดลับดีๆจากผมอาจารย์ธนวัฒน์ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแนวคิด ชีวิตท่านเปลี่ยนครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ Curve Color Grading www.curve.in.th ระบบถ่ายทอดสดบน YouTube ติดต่อโฆษณา ชยพลทวยหาร โทร 089-695-8162 อย่าลืมสมัครรับข้อมูลเพื่อรับชมคลิปฮวงจุ้ยใหม่ๆก่อนใคร